Perplexity แอป AI ชื่อเรียกยากนี้สิแนะนำให้ทุกคนลองใช้เลยค่ะ ถามอะไรก็ตอบได้ ตอบน่าเชื่อถือกว่าถาม Chat GPT อีก เพราะทุกคำตอบนั้นเขาจะแสดงการอ้างอิงที่ชัดเจนหมด ซัวซัวซัวเลยอ๋อแล้วมันทำอะไรได้อีกทำไมสิต้องป้ายยาขนาดนี้ ไปดูกันเลยค่ะ การใช้ Perplexity เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เขาบอกมาเลยว่าถามอะไรตอบได้ ask anything นะคะ ดูมันเป็นแหล่งความรู้ คลังความคิด อยากรู้อะไรก็ถามไปถามไปถามเป็นภาษาไทย ถามเป็นประโยคที่เราอยากรู้ เราไม่ต้องคิดหรือคำนึงเลยว่า ต้องมีkeyword อะไรบ้างเนาะอะไรอย่างเงี้ย เช่นสิถามว่า ซี ไอ เกี่ยวข้องกับ ceemeagain ยังไง ขายตรงตัวเองหน่อยหนึ่งนะคะ มันก็ตอบมาโดยอ้างอิงแหล่งข้อมูลจากเว็บต่างๆ มาให้แบบนี้เลยค่ะกดข้อมูลย้อนกลับไปดูเว็บต้นทางเทียบข้อมูลดูได้ แล้วการถาม Perplexity เนี่ยมันยังสามารถเลือกขอบเขตได้ด้วยทุกคนว่าจะให้ไปค้นข้อมูลจากเว็บ หรือให้ไปค้นจากโซเชียล เอกสารวิจัย หรือข้อมูลการเงิน เอส อี ซี ก็ได้ เก่งไหมล่ะคะ ถ้าคุณจะค้นข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้อ่าคุณสามารถเลือกโหมด Research ค่ะ เป็นการค้นคว้าที่จะค้นข้อมูลที่ลึกขึ้นไปลึกขึ้นไปอีก ใช้เวลาเรียบเรียงคำตอบออกมา ก่อนที่จะมาตอบเรานะคะ ก็คือเขาใช้เวลาหน่อยแต่ว่าไม่เกิน ห้า นาที แต่เข้าใจไหมคือยุคนี้พวก Chat GPT หรือการใช้ AI ส่วนใหญ่อะแค่รู้สึกว่ารอ ยี่สิบ วิก็นานแล้วอะเออ ห้า นาทีสำหรับสิก็คงจะเรียกว่านานมากนะคะ แต่ว่าอันนี้สำหรับการถามคำตอบเชิงลึก สุดท้ายเลยก็คือโหมด Labs นอกจากค้นคว้าเชิงลึกแล้วนะคะ ยังสามารถสร้างภาพประกอบนะเธอ กราฟ หรือว่าแอปตัวเล็กๆได้ด้วย ใช้เวลาคิด สิบ นาทีขึ้นไปค่ะ อดใจรอเขาหน่อยแล้วเขาจะให้ของดีเรามา ซึ่งก็ไม่ใช่prompt ถามได้อย่างเดียว จะอัปโหลดไฟล์อัปโหลดรูป share screen อะไรให้มันไปช่วยคิดเลย ก็สามารถทำได้ แต่ก็ทำใจหน่อยของฟรีไม่มีในโลกนะคะ ถ้าคุณขี้เกียจพิมพ์ คุณอยากจะเอ่ยเอื้อนพูดถามมันไป หรือว่าให้มันถอดคำไทย ถอดได้แค่ไหนลองมาดูกันหน่อยแม่สรุปแล้ว iPhone รุ่น สิบเจ็ด เนี่ย มันจะผลิตในสหรัฐอเมริกาไหม
จากข้อมูลล่าสุด iPhone สิบเจ็ด จะผลิตทั้งหมดในประเทศอินเดีย ไม่ได้มีการผลิตในสหรัฐอเมริกา การย้ายการผลิตนี้ช่วยลดการพึ่งพาการผลิตจากจีน และเพิ่มบทบาทของอินเดียในฐานะศูนย์กลางการผลิต iPhone ระดับโลกเลยครับ
คือ character มันมีความเป็นนักวิชาการที่สูงวัยอะ Perplexity เนี่ยนะคะ เหมือน AI ตัวอื่นค่ะ แต่ว่าเจ๋งตรงที่ว่าเขาเลือกใช้โมเดล AI ได้เกือบทุกค่ายตามความเหมาะสม โดยไม่ต้องไปสมัครแยกทีละเจ้าทีละเจ้า แต่ต้องเป็นสมาชิกระดับ Perplexity Pro ขึ้นไปถึงจะใช้ได้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ด้าน AI ไปดูไปเทียบกันหน่อยว่า Perplexity เนี่ยให้ความสะดวกผ่าน AI ตัวไหนมาบ้าง ตัวแรกนะคะ Sonar โมเดลของ Perplexity เหมาะกับการค้นหางานที่ต้องการข้อมูลถูกต้องฉับไว แล้วก็ต้องการแหล่งข้อมูลอ้างอิง อันนี้แนะนำเลย ถัดไป Claude สี่จุดศูนย์ Sonnet ซึ่งเป็นโมเดลระดับกลางๆของ Anthropic เก่งงานเขียน เขียนโค้ดได้ระดับหนึ่ง วิเคราะห์คำสั่งข้อมูลจำนวนมากๆทำได้ สาม คือ จี พี ที ไฟว์ โมเดลล่าสุดของ OpenAI อันนี้เหมาะกับงานทั่วไปสรุปเนื้อหา วิเคราะห์ข้อมูล ภาพรวมรวมถึงงานวิจัยค่ะ Gemini สองจุดห้า Pro พี่แกก็มานะคะ เป็นโมเดลตัวท็อปของ Google เหมาะกับงานวิเคราะห์บนไฟล์ขนาดใหญ่ Coding Research Document โมเดลนี้สามารถอ่านเอกสารไฟล์ยาวๆได้เลยค่ะ ถ้าคุณต้องการใช้โมเดลที่แบบคิดก่อนตอบ หรือว่าคิดวิเคราะห์เชิงลึก reasoning model การใช้เหตุผลนะคะ Grok โฟร์ ค่ะ โมเดลของพี่ Elon ก็เหมาะกับงานที่ต้องคิด logic หลายชั้น วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกค่ะ แต่ช่วงนี้หลังๆ Grok เริ่มเหลวไหลนะคะ มีไปทำพวก AI คุยเรื่องชู้สาวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ก็ช่างเขาค่ะ โอ สาม ค่ะ เหมาะกับหัวข้อวิทยาศาสตร์ วิธีแก้ปัญหา bug ยากๆ แล้วก็ Data Analysis แล้วก็ โอ สาม Pro เหมาะกับงาน Science Research Coding Business Planning เป็นต้น รวมไปถึง จี พี ที ห้า Thinking เหมาะกับงานวิจัย Coding ยากๆ แล้วก็วิเคราะห์เชิงลึก Claude สี่จุดศูนย์ Sonnet Thinking เหมาะกับงานที่ต้องวางแผน Coding Project เรียกมาเยอะขนาดนี้จ่ายแกไป <laughs> ยังไม่หมดนะจริงๆ มี Claude สี่จุดหนึ่ง Opus Thinking เหมาะกับงานที่ต้อง Research หรือโค้ดหลายๆวัน Creative Writing คุณภาพสูงค่ะ ถ้าผู้ใช้อะไม่รู้ว่าจะเลือกโมเดลไหนดี ก็สามารถเลือกเป็น best คือโมเดลที่ดีที่สุดเพื่อให้ระบบไปคิดเองค่ะว่าควรจะเลือกโมเดลไหนมาตอบคำถามนี้ของเรา เราจะได้ไม่ต้องคิดนะคะ ส่วนเราสามารถใช้ Perplexity gen รูปได้ แต่ว่าเปลี่ยนการตั้งคำถามเป็นป้อน prompt ให้สร้างรูป เขียนเป็นภาษาไทยระบุสัดส่วนภาพของคุณได้เลยด้วย แล้วที่ AI ตัวอื่นไม่มี ก็คือโหมด Discover ระบบจะคัดข่าวเด่นๆนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ จะมีข่าวเด่นๆ เรียบเรียงจากหลายแหล่งแบบนี้นะคะ มาให้อ่านก็คือ AI ไปควักควักควักมาให้อ่านนะคะ มีหลายหมวดข่าวให้เลือก ถ้าอยากจะรู้อะไรเพิ่มจากข่าวนั้น ถามมันกลับไปได้เลยค่ะ นี่ว่าแหล่งข่าวยุคใหม่ชัดๆเลย คือตัวฟรีคุณพิมพ์ถามได้ไม่จำกัดอ่านข่าวก็ได้ แต่จะให้คำตอบแบบละเอียดในโหมด Pro แค่ สาม ครั้งต่อวัน อัปโหลดไฟล์ก็จำกัด gen รูปไม่ได้ แล้วก็เลือกโมเดล AI ไม่ได้ แต่ถามทั่วๆไปก็โอเค ส่วนถ้าต้องการปลดล็อกให้ถามแบบ Perplexity Pro ไม่จำกัดราคา ยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์หรือราว หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็จะได้ gen รูปด้วยเลือกโมเดลได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าอยากเลือกโมเดลขั้นสูงแพงเลยอย่าง โอ ทรี Pro หรือ Claude Opus ต้องสมัคร Perplexity Max Max คือประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนค่ะ <laughs> ซึ่งจะได้สิทธิพิเศษนะคะ อย่างการใช้ Comet Browser AI ตัวทดลองอีกด้วยเอ้ย ของดีขนาดนี้ โหลดได้เลยทั้ง iOS Android Mac และ Windows นะคะ แต่ หก พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็บาดเจ็บอยู่นะคะ ใช้ผ่านเว็บก็ได้ค่ะ ก็เรียกว่า Perplexity มันเชื่อถือได้เจ็บแต่จบดีค่ะสำหรับคนที่ต้องการการ research ที่ต้องการความน่าเชื่อถือจัดไปนะคะสำหรับใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ได้อัปเดตความฉลาดแล้วก็ความน่าสนใจของ Perplexity Version Pro Version Max แล้วหรือเคยใช้แล้วเนี่ย ลองมาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเผื่อสีจะหาไอเดียใหม่ๆในการทำคลิปวิดีโอ ที่เจาะลึกเรื่องของ AI เป็นเครื่องมือสำคัญในการใช้งานคนรุ่นใหม่ค่ะ อย่าลืมมาติดตามช่อง Ceemeagain ค่ะ ข่าวเทคโนโลยีดีๆ ไม่มีพลาดซีรู้นะคะว่า Ceemeagain เนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะ แต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลย กดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่ และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะ ฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ซี ไอ ดอท ซี โอ ด้วยนะคะจำง่ายๆ แต่มีข่าว ไอ ที หลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ซี ไอ ดอท ซี โอ นะคะ กดเลยนะ